รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
ผมพี่รามจิโกไอที
ผมออสไทโรดครับ
เราสองคนนะครับจะมาสอนคุณผู้ชมให้เป็นวิดีโอ Creator นะครับนี่รายการปีนี้ทั้งปีนะ
ครับ ใช่ครับ
สอนเรื่องการทำวิดีโอ Creator สอนตั้งแต่การเลือกกล้อง
ครับ อืม
ยันถ่ายทำยันไลฟ์สด โอ้โหสอนกันไปตลอดหนึ่งปีเต็มเรียกว่าเป็นบทเรียนชุดใหญ่มากๆ
อ่า ตัดต่อเป็นได้ด้วย ตัดต่อผ่านมือถือก็ได้อ่าเนื้อหาทั้งหมดเนี้ยเราจะค่อยๆทยอยบอกท่านผู้ชมกันนะครับ
ใช่ นะฮะ ใช่ครับ ผมยังอยากจะขอคลิปชุดนี้ทั้งชุดนะ
อ่า อืม
เอาเก็บไว้เวลาไปเจอแบบว่าคนมาถามคำถามอะไรนะเกี่ยวข้องกับตอนไหนเราส่งคลิปนี้ให้เขาดูเลย
อืม อ่า
มีประโยชน์มากๆนะครับ
ใช่ครับใช่ครับอืม
นะฮะรู้สึกภูมิใจมากๆที่ได้ทำงานนี้นะครับ ให้กับศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับ
ครับ
สุดยอดมาก
ครับผม อ่า
คลิปชุดนี้เนี่ยจะเอาไปใช้ประโยชน์ได้เยอะมาก จะให้ความรู้คนได้เยอะมาก
ครับ
เราอยู่ในตอนที่ สิบสาม
โอ้โหเลข
นะครับ
เลข lucky number เลยนะ <laughs>
Lucky Number นะครับ วันนี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องของความรู้เบื้องต้นในการจัดแสงนะฮะแสงเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากๆของการถ่ายภาพวิดีโอนะฮะและภาพนิ่งด้วยนะครับ
อืมใช่ ครับ อืม ใช่
ซึ่งการจัดแสงเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วเราพูดเรื่องของการจัดแสงธรรมชาติ การ
โทน
บังคับหรือควบคุมแสงธรรมชาติในอันดับในระดับที่เราควบคุมได้
พอแบบคือการปรับ เอ่อ ความสว่างของตัวแสงอาทิตย์
ครับ ใช่
หรือแสงที่สะท้อนมาหน้าต่างทิศทางของแสงมันเป็นยังไง เราต้องคอยดู
อ่า ใช่ ซึ่ง
อ่า
ตอนจบตอนแรกเนี่ย
อืม
ตอนที่สิบเอ็ดเนี่ยผมบอกให้ทุกคนไปซื้อไฟมา
อ่า ใช่
บางคนไม่ได้ซื้อมาเราก็ถ่วงเวลาให้โดยการแสงธรรมชาติไปก่อน
อ่าเป็น อ่า
<laughs> สัปดาห์นี้มาแล้วนะ คุณต้องมีแล้วนะฮะอ่าจะมีมากมีน้อยไม่ว่ากัน
ครับ <laughs> โอ้โห ครับ
แล้วแต่งบประมาณแล้วแต่ความต้องการแล้วแต่วัตถุประสงค์
อืมใช่
นะครับ เราจะสอนจัดไฟแบบไฟ
ครับ
setting ละคราวนี้จัดไฟแบบบังคับไฟเลย
คือเป็นไฟประดิษฐ์นะใช้คำก็คือเอาซื้อหลอดไฟมาซื้อไฟที่ออกแบบมาสำหรับวิดีโอโดยเฉพาะเนี่ย
ฮะ ใช่แล้วครับ
เราซื้อมาละ อันเนี้ยเราจะมาจัดแล้ว
ครับ
เอ้ย มันต้องจัดแบบไหนลักษณะของการวางไฟ
อ่า ฮะ
ความห่างความใกล้ มีไฟกี่ดวงดีวันนี้แหละ
ใช่ คือไม่ใช่มาถึงปุ๊บมีไฟหนึ่งดวงมานี่ สมมติยกตัวอย่างนะครับ
เอาสาดเลย
เราก็ส่องเข้าไปเลยอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้นะฮะ
อ่า
เราเราต้องรู้ว่าตำแหน่งทิศทางไฟแต่ละไฟมีไฟจำนวนเท่าไหร่ ไฟหนึ่งดวง
อ่า
ไฟสองดวง ไฟสามดวงให้ผลอย่างไง
ครับ อื
นะฮะต่างกันนะครับนะฮะอ่ะ
ม ครับปิด ปิดก่อนก็ดีครับพี่แสบตามาก
ปิดได้ครับแสบตา <laughs> ขออภัยครับ นะฮะอ่ะเริ่มต้นจากไฟดวงน้อยที่สุดก็คือหนึ่งดวง
ครับ หนึ่งดวง อ่ากรณีไฟ
มีไฟหนึ่งดวงจะจัดไฟอย่างไร
อ่าไฟหนึ่งดวง
นะอันนี้เลิกเลิกพูดเรื่องชนิดไฟและขนาดและกำลังไฟ
ครับ
รวมไปถึงความสามารถของไฟและการกินไฟ
อันนี้เราเล่าไปแล้ว <laughs> การกินไฟ
<laughs> เราไม่พูดแล้วนะ
ครับ
เราคุณจะมีไฟอะไรก็ช่างเอามาหนึ่งดวง
อ่า
มีไฟหนึ่งดวงจัดไฟยังไงนะฮะ
อ่า ไฟหนึ่งดวง เรานั่ง เรานั่งอยู่ตรงๆ อยู่อย่างนี้
ใช่ตามหลักของการจัดไฟนะครับ
อืม
ไฟดวงแรกเลยนะครับ
อืม
เราจะเรียกว่า key light หรือไฟหลัก
คีย์ ไฟหลักเลยใช่ไหม
นะนะฮะไม่ใช่ไฟกุญแจ
อ่า อ้าว
ใครตอบไฟกุญแจตีมือหักเลย
<laughs> ไฟ key ไง key light
key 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 คือกุญแจคือหลักแหม
key light
key คือกุญแจโอ้ยลืมไปพูดเผลอตัวนะฮะ key คือหลัก
ครับ
นะไฟหลักถ้าเรามีไฟดวงเดียวไฟดวงนั้นจะต้องเป็นไฟ key
อืม
นะฮะไฟดวงที่หนึ่งจะเป็นไฟ
ครับ
key หลักเสมอ
อืม
นะมีไฟดวงเดียวทำยังไงครับจัดแสงได้หลายวิธีมาก
ครับ อ่า เราจะสามารถปรับมุม
นะ
จะอาจจะเอาไฟมาไว้ตรงมุมไหนก็แล้วแต่
แต่ละมุมให้ผลยังไงครับพี่ออสครับ
ก็ให้เกิดเงา
โอ
ที่แตกต่างกันและมิ้ติของภาพที่แตกต่างกัน
อ่ะยกตัวอย่างสิครับพี่ออสเชิญครับ
อ่า สมมุติว่าถ้าเกิดเราตั้งไฟ เราตั้งไฟไว้ตรงๆอะครับ
หน้าตรงอ่า
อ่า หน้าตรงเนี่ยเราเอาไฟ ไฟไว้ข้างหน้าเราอย่างเงี้ยครับแล้วกล้อง
ครับผม
อ่า กล้องก็อาจจะส่องอย่างนี้ถูกไหม
อ่ากล้องอยู่ใต้ไฟ
อ่า บางคนใช้กล้องเนี่ย
อ่า
บางทีผมใช้อุปกรณ์ช่วยอย่างตัวเนี้ย
อ่าครับผม
ตัวเนี้ยเราก็ฟึบเอาไฟตั้ง อันเนี้ยจะได้
อ๋อ
จะได้อารมณ์ของความเคลียร์ชัด น่าเชื่อถือก็คือไฟสว่างเต็มๆ ในบริเวณที่กล้องนั้นจับภาพไว้เป็น
ใช่ครับ
key light เป็นอันเดียว ซึ่ง
อ่าผมผมยกตัวอย่างให้ดูก็ได้อ่าสมมติผมเอาหน้าผมนี่แหละ
อ่าเป็นแบบไหนครับ อ่า โอเค
ผมจัดไฟตรงๆใส่หน้าผมนี่
อ่า
นะฮะคุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่า
อ่า
ไฟมันจะลงมาตรงนี้เลยตรงนี้เลยหน้าตรงเลยนะฮะแล้วก็ทอดไปด้านข้างซ้ายขวา
หน้าผาก อ่า อืม
ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วเนี่ยสังเกตว่าเงาคือถ้าไฟดวงนั้นแข็ง
อืม
จะมีเงาตรงร่องจมูกเงาร่องใต้ตานะครับแล้วก็สันขอบตรงด้านข้างตรงนี้
อืม ครับโอ้โห
นะฮะจะมีเงาที่แข็งขึ้นมา
นี่ อ่า นี่คือแบบตรงแบบอยู่ข้างบน
แต่ถ้าไฟนุ่ม
กดลงมาอ่า
อ่าเราพูดไปพร้อมกันเลยทีเดียว
เออ
ถ้าไฟนุ่มนะครับส่องตรงๆแบบนี้ไม่มีเงาเลยใช้ได้เลยนะสวยเลย
อืม อ๋อ อ่าถอยออกไปหน่อยป่ะหรือว่าไง
เคลียร์เลยแล้วแต่ใกล้ไกลน้ำหนักอ่าน้ำหนักนี้แล้วแต่คุณละคุณต้องไปลองดูเองนะฮะเพราะว่าไฟคุณกับไฟผมไม่เท่ากัน
อ่า อ่า ครับ ไม่เหมือนกัน อืม
นะคุณจะเอามากเอาน้อยแค่ไหน background เท่าไหร่คุณอยากจะตั้งกล้องค่าเท่าไหร่
แต่ถ้ามี อ่า อย่าง
ไฟสว่างมากก็ลดรูรับแสงหน้ากล้องลดลง speed shutter ก็เพิ่มขึ้นได้
อืม อ๋อ ก็คือใช้ไฟดวงเดียวได้
ใช่ไหมฮะ อ่าไฟดวงเดียวเนี่ย
อ่า
key light key light นะ basic สุดคือยิงตรง
อืม ครับ
นะฮะ
ยิงตรง
มีชั้นเชิงขึ้นมาหน่อย
คือ
ยิงข้าง
อ่า ยิงข้าง
นี่เป็นไงครับคุณผู้ชม
ยิงข้าง อ่า
นี่ผมยิงข้างให้ดูนะฮะพอยิงข้างเสร็จปุ๊บเนี่ยมันการมันกลายเป็นว่าเราเลือกที่จะให้น้ำหนักแสงมาข้างใดข้างหนึ่งละ
อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นอาร์ตอีกแบบนึง
อ่าเป็นเป็นอีกวิธีหนึ่งละฮะ
อ่าฮะ อ่า
นะฮะเราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเอ้ยเราจะเอาเงาทอดไปทางซ้ายหรือทางขวาตอนนี้เราก็ต้องเลือกแล้วว่าหนังหน้าเราเนี่ยข้างไหนดูดีกว่ากัน
อืม ทางขวาพี่เริ่มชาแล้ว มันขาว
โปรไฟล์โปรไฟล์จำได้ไหมโปรไฟล์เคยสอนไปแล้วเรื่องโปรไฟล์นะครับ
อ่า อ่าฮะ ครับ ครับ
มนุษย์หนึ่งคนจะมีโปรไฟล์หน้าข้างที่หล่ออยู่และสวย
อืม มีอย่างน้อยหนึ่งมุม
ส่องกระจกแล้วมองว่าแก้มข้างไหนสูงกว่าข้างนั้น อีกข้างหนึ่ง
อืม อ่า
ข้างนั้นคือโปรไฟล์ที่ดีที่สุดอ่ะยกตัวอย่างของผมเอาไฟออก
อ่า
ดูผมหน้าตรงนะครับแก้มข้างนี้สูงกว่า
อ่า อืม
นี่คือโปรไฟล์ที่ดีที่สุดของผมข้างนี้เพราะฉะนั้นไฟผมต้องมาจากข้างนี้
มาจากข้างที่โปรไฟล์สูงอ่า
นี่เป็นไงรอเลยรอเลยโดนอย่างนี้ไปพอเลือกมุมที่ถูกต้องปุ๊บเนี่ยมันจะสวยเลยนะฮะแล้วไฟแข็งไฟนุ่มก็จะเกิดให้เงาเข้มเงาอ่อนต่างกัน
โอ้โหรอ อืม ครับ อ่า ถามนิดนึงแล้วถ้าใช้ไฟแฟลชอย่างโทรศัพท์มือถืออย่างเงี้ย มันใช้ได้ไหม
อ่ะยกตัวอย่างดีมากพี่ออสครับ
อ่าโทรศัพท์มือถือ นี่เปิดแฟลชอยู่นะครับ
ผมทำให้ดูครับ
อืม
คุณผู้ชมดูภาพผมไฟดวงเล็กเป็นไงครับ
อืมอืม
แข็งไหมครับ
อืมใช่มันจะเป็นจุด
แข็งคุมพื้นที่น้อยตรงนี้ไม่เห็นละ
อืม
ตรงนี้ตรงนี้ก็ไม่เห็นถ้ายกไฟขึ้นสูงหน่อยแต่ข้างล่างก็จะไม่เห็น
อ่า อ่า
ข้างล่างก็จะจางลง
ครับ
ไฟดวงนี่คือข้อเสียของไฟดวงเล็ก
นี่คือไฟไฟที่มากับโทรศัพท์มือถือ
ไฟดวงเล็กเนี่ย อ่าไฟดวงเล็กเนี่ยทำให้แสงแข็งแล้วก็กินพื้นที่ได้น้อยคุมพื้นที่ได้น้อย
ใช้ อ่า นี่แหละ
เข้าใจยัง
เนี่ยหลายคนเถียงไงอ่า
เห็นภาพเลยเห็นหน้าเลยอ่า
อยากได้ เอ้ย ใช้ไฟในโทรศัพท์มือถือเปิดแฟลชได้นี่นา
ดวงมันเล็กดวงมันแค่นี้เองพ่อแม่พี่น้อง
อ่าไหนลองดูครับ
นะฮะนี่ดวงมันแค่นี้เองนิดเดียวเองพอเวลาส่องปุ๊บมันก็ได้พื้นที่น้อย
อืม มันได้นิดเดียว
ยิ่งเราถอยออกไปไกลอยากให้ได้พื้นที่เยอะๆกำลังมันก็ไม่ถึงอีก
อืม
นี่กำลังไฟอยู่ตรงนี้
ครับเนี่ย
ยกตัวอย่างอันนี้ดีมากนะครับอันนี้ดีมากนะครับให้เห็นเลยว่ากำลังไฟน้อยพอคุณเริ่มจัดไฟ
ครับ อืม อันนี้แหละ อ่า ไฟดวงเดียวก่อน
คุณจะเจอปัญหาเยอะแยะมากมายเกิดขึ้นในชีวิตคุณ
เงา
เฮ้ยไฟสว่างไม่พอ
<laughs> ซื้อมาผิด
อยากจะได้เฟรมกว้างเท่านี้แต่ไฟเลยออกนอกเฟรมไปปุ๊บ
เออ อืมหาย
ไฟสว่างไม่ถึง
ไม่ถึง อ่าใช่
แสดงว่าคุณซื้อไฟมากำลังน้อยไป
อ่า เขาเลยบอกไงที่พี่หลามบอกไงให้ซื้อไฟเผื่อกำลังไว้หน่อย
นะ ไฟควบคุมพื้นที่ไม่พอสว่างไม่ทั่วตัวหรือไม่ถึง background หลังแสดงว่าคุณซื้อไฟขนาดเล็กไป
อืม อ่า ถ้าควบคุมไม่พอ
อืม
ไฟเล็กเกินไป แต่ถ้าสว่างไม่ถึง
นะ
แปลว่าแรงไม่พอ
แรงไม่พอหลังจากนั้นคุณก็จะแก้ปัญหาทีละเปราะไปอ่ะต้องไปซื้อไฟดวงใหม่หรือทำให้ไฟมันดวงใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย
อืม อ่า ที่มันเราสามารถแก้ได้อย่างนี้ครับ
นะ
สมมุติว่าตอนแรกอ่ะ
ครับ
เราไปตั้งใจว่าเราจะโฟกัสที่ตัวเรา
ครับ
ลืมสินค้าที่อยู่ข้างหลัง
โอ้ลืม background ก็มีใช่
ไฟมันไปไม่ถึง เราก็อาจจะต้องเติมไฟตรงชั้นวางสินค้าที่อยู่ด้านหลังกรณีที่เราเป็นแม่ค้าออนไลน์
อันหนึ่งดวงไม่พอละ
อ่า
อ่า
ก็เป็นเป็นดวงที่สอง
ถ้ามีสองดวงนะต้องออกไปร้านไปซื้อเพิ่มละ
อ๋อ เสียตังค์นิดนึงอ่า
นะฮะ อ่ะทีนี้ไฟหนึ่งดวงให้เอฟเฟกต์แบบนี้แล้วก็ให้ผลแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไฟสองดวง
อืม
ดวงแรกเป็น
อ่า
key light ดวงที่สองจะเป็นอะไรครับ
key light เป็น fill light
fill light นี่ fill แปลว่าอะไรครับ
อ่า fill แปลว่าเติม
อ๋อนึกว่าฟิลที่แบบว่าใส่กับขั้วหลอดไฟแล้วฟิลขาด
อ๋อ โอ้โห โอ้โห พี่นี่ช่างไฟมากเลย <laughs> สมัยนี้ยังมีอยู่ไหมเนี่ยใช้ฟิลอะ
คิดคิดสดด้วยมุกนี้ <laughs> นะฮะ
<laughs> ฟิลเป็นตลับนะ ตลับกลมๆอ่า
fill light นะคือการเติมแสงเข้าไปอ่าพี่ออส
อ่าสมมติ อ่า ยังไงดีครับพี่
มา คุณตั้งไฟดวงที่หนึ่งขึ้นมานะครับคุณตั้งไฟดวงหนึ่งขึ้นมาปุ๊บคุณจะมีเงาข้างนี้
อ่า อ่าใช่
พี่ออสเอาไฟ fill มาครับโอ้โห นี่กฎกฎข้อแรกคืออะไรรู้ไหมฮะ
อ่า fill อ่า
fill light จะสว่างเท่าหรือสว่างกว่า
ไม่ได้
key light ไม่ได้ผิดเห็นไหม
อ่ะอันเนี้ย อันนี้สว่างกว่า
ดูเด๋อทันที
อ่า
ต้องดึงออกครับต้องดึงออก
อ่า
อย่าอย่า pan ครับต้องดึงออกต้องใช้วิธีวัดอย่างนี้แล้วดึงออกเห็นไหม
อ่าอ่าอ่า
วิธีการกำหนดน้ำหนักไฟให้เข้มอ่อนคือคุณเข้าใกล้หรือดึงออกถ้าไฟคุณมีกำลังเท่านี้นะแต่ถ้าคุณปรับความเข้มความสว่างได้คุณไม่ต้องเลื่อน
อืม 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 เออใช่
เห็นไหมอ่าเข้าใจยังนี่นี่เห็นไหมฮะตอนนี้ข้างนี้เบากว่าข้างนี้นิดหนึ่ง
อ่า อืม
เห็นไหมฮะ
อืม
แล้วมันก็จะถมกันเนี่ยถมออกไปได้อีกนิดนึงอ่าอ่าอ่านี่เท่านี้เห็นไหมฮะเงามันจะ
อืม
soft ลง แล้วภาพมันก็จะดูดียิ่งขึ้น
อ๋อ อ่าฮะอ่าฮะ
fill light ทำหน้าที่เติมเต็มครับลบเงาอีกข้างหนึ่งในกรณีที่คุณมีไฟสองดวง
อืม อ่า ก็คือจะช่วยช่วยช่วยเติม
นะ
ช่วยเติมทำให้ภาพของเราเนี่ยมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นแล้วก็
ใช่ครับ
แสงก็คือมันจะเกิดเงาลดลงเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเห็นเงาทาบหน้าเราอยู่มันก็ไม่สวยถูกไหม
ใช่ครับ ฮะ เราเลือกระดับได้เลยนะ
อ่า
ว่าเราจะเอาเงาเข้มเอาน้อยอย่าเอาเงาไว้หรือไม่มีเงาเลยก็เนี่ยอย่างตอนนี้เราจัดรายการอยู่นะครับเราจัดเราจัดไฟอยู่ในสตูเรานะฮะ
อืม ไม่มีเงา ครับ
ก็คือเราใช้ไฟหลายๆดวงมากลบเงาทิ้งให้หมดเลยทั้ง background และตัวเรานะครับนะเราก็ลบทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยเขาเรียกจัดไฟเคลียร์
อืม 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 อ๋อจัดไฟคือเคลียร์ให้
ซึ่งมันต้องใช้ไฟมากกว่าสองดวงคือถ้าคุณมีไฟมากกว่าหลายๆดวงเนี่ยคุณก็จัดได้หลายแบบมากๆแต่ basic สุดคือ
อืม อืมจะยิ่งไฟเยอะ หนึ่งดวง
หนึ่งดวง key light
Key light
สองดวง fill
fill ด้วย
fill นี้ก็จะ fill มาก fill น้อยแต่ห้าม fill เท่า
อ่าใช่
ถ้า fill เท่าจะกลายเป็น clear
อ่าฮะ
คือขนาดไฟเท่ากันสองดวงส่องหากันปุ๊บเพื่อลบเงาทั้งหน้าหมดให้หน้าไม่มีไม่มีเงาเลยอย่างนี้เขาเรียกว่าจัดไฟแบบ
อ่า
clear อย่างเงี้ยเป็น
อ่า
key ทั้งคู่แล้วไม่ใช่ fill ผมมีคลิปหนึ่งที่ผมถ่ายรายการอยู่อันนี้เป็นเบื้องหลังเลยครับถ่ายในฉาก
อ่า อ่า
green นะครับ
โอเคครับ
พี่ครับเปิดให้ดูเลยครับ
อ่าฮะ
อันนี้แหละครับคือการจัดไฟแบบ double key
อ่าเป็น double key ก็คือเนี่ยยังไงครับ
นะฮะ นี่ double key คือใช้ไฟสองดวงขนาดเท่ากันส่องเข้ามาตรงกลาง
อืม
นะฮะข้างละสี่สิบห้าองศาอัดเข้ามาหาผม
อ๋อ double key อืม
เสร็จแล้วลบเงาทั้งหมดทิ้งเคลียร์เลยเคลียร์ทั้งฉากหลังและฉากหน้า
อืม อืม
อย่างนี้คือไฟเคลียร์
อ๋อไฟเคลียร์อ่าก็คือ
นะ double key อันนี้คุณมิสเตอร์บีมนะครับ
อืม
ถ้าจัดแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งอันนี้คือเขาไม่เน้นตัวบุคคล
อืม อืม
เขาต้องการให้ภาพเนี่ยมันดูสบายตา
อืม
เขาก็จัดโทนแสงให้เนี่ย
อืม
key light นะสังเกตไหม
ครับ
key light มาด้านหนึ่งหนักมาก
ครับ
อีกด้านหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เงาล้วนๆนะ
เหรอ
มี fill นะ
อ่ามี fill บาง
มี fill แต่เขากำหนดน้ำหนัก fill ให้บางแล้วก็ให้ให้ความเข้มของเงาเนี่ยยังเยอะอยู่
ๆอืม
แต่ไม่ใช่ไม่มี fill เลย
อ่าให้มี
ถ้าไม่มี fill เลยนี่ดำปี๋ไปแล้ว
เออแต่แปลว่าอันเนี้ยก็คือ key light ก็อยู่ทางขวาใช่ไหม
ใช่ครับอยู่ทางขวามือ
key light อยู่ทางขวาแล้ว fill light อยู่ทางซ้าย
fill light อยู่ทางซ้าย
อืม
นะฮะแล้วเขาก็จัดโทนแบบ low light ก็คือข้างหลังเนี่ยมืดๆแล้วก็ใช้ไฟอีกดวงหนึ่งที่เหลือนะครับตีเป็น
อืม
shading ข้างหลังเพื่อสร้างจุดเด่นขึ้นมา
อืม อืมนี่นี่คือศิลปะของการจัดแสงอ่า
ใช่ไอ้ไฟดวงที่สามนี่แหละ
เขาเรียกอะไรครับพี่
ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยของคุณมิสเตอร์บีมเนี่ย
อืม อืม
ไฟดวงนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าไฮไลท์
ไฮไลท์
พอเรามีไฟสามดวงนะฮะไฟแรก
อืม
key ไฟที่สอง fill ไฟที่สามจะเป็นไฮไลท์ครับ
อืมอ๋อเป็นไฮไลท์
นี่พี่ออสมีไดอะแกรมขึ้นมาอยู่นะครับ
ครับผม
สาม point lighting นะครับนะฮะ
อืม
ไฟดวงที่สามที่อยู่ด้านหลังเนี่ย
อ่าเอาไว้ทำอะไรครับพี่
ทำได้หลายหน้าที่มากนะไฟดวงที่สามเนี่ย
ครับ
จะเป็น backlight ก็ได้
backlight ก็อืม
เป็นไฮไลท์ก็ได้
อืมฮึ
หรือจะไฮไลท์ให้กับฉากก็ได้อย่างคุณมิสเตอร์บีมเมื่อสักครู่นี้ไฮไลท์ให้กับฉาก
อืม ครับ อืมฮึอืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่าเขาเอาไฟตีเฉดเข้าไปข้างหลังฉาก
อืมฮึ
เพื่อสร้างความโดดเด่นให้ฉาก ไฮไลท์คือเราอยากสร้างความโดดเด่นให้อะไร
อ๋อ อ๋อ high high แปลว่าสูง
ไฮไลท์นี่นะฮะเน้นขึ้นมา
อ่าใช่ ครับ
ใช่ไหมฮะ
อืม
ถ้าเราจะไฮไลท์ที่ตัวคน
อืม
โดยการยิงจากข้างหลังได้เรายิงเฉียงเฉียงครับยิงให้สะท้อนลงมาบนหัวอ่านี่นี่นี่ผมเปิดดวงนี้ให้
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
ผมทำไฮไลท์ให้ดูซึ่ง
อ่าหึ
คนส่วนใหญ่ชอบเรียกว่า
อะไรฮะ hairlight อ่าเออ
hair light เอ่อขอโทษนะฮะ
อ่า
ไม่มีนะครับ hair light นะฮะ
hairlight ไม่มี
hair light ไม่มีนะครับเนี่ยพอยิงไปปุ๊บเนี่ยจากเดิมนะฮะหัวผมดำๆนะฮะกลืนไปกระฉากหลังเลย
ไม่มี อืม ครับ
มันจะเห็น texture ของหัวผมแล้วก็เห็นรูปทรงของหัวผม
อ๋อ
อุตส่าห์ทำหัวแหลมหัวตั้ง
อ่าฮะเออใช่
เราทำไฮไลท์ยิงมาจากข้างหลังนิดหนึ่งเห็นไหมนี่นี่จะเป็น shading เลยเห็นไหมเห็นเป็น shading เป็นเงา
อ่า อ่าอ่าอ่า
มันจะทำให้ตัวคนที่พูดอยู่หน้ากล้อง
อ๋อ ครับ
มีมิติมากยิ่งขึ้นเป็นสามมิติไฮไลท์
อ่า อืม
ยิง back นี้ได้หรือจะเป็น
อืม
backlight
อ่า backlight ยังไงครับอ่ะเอายังไง
โอ้พี่ออสพี่ออส นี่เลย backlight โอ้ผมทำมือไม่ได้มือผมไม่กว้างพอพ
อ่ายังไงพี่
ี่ออสมายิงข้างหลังผมที
อ่ายิง
ยิงข้างหลังตรงๆครับแล้วพี่ออสอย่ายิงใกล้มากเดี๋ยวถอยหลังเข้าไปหน่อยถอยหลังไปอีกแล้วอย่าให้เห็นดวงไฟถอยหลังไปอีกถอยหลังไปอีก
อ่า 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 อ่า
อ่าถ้าคุณจัดฉากหลังมืดนะครับแล้วคุณยิง
อ่า
backlight แบบนี้นะครับ
อ่า
ขอบของตัวคนเนี่ยมันจะขึ้นขอบชัดเจนมากตามหูไหล่หูไหล่ผมทรงผม
อ๋อตัวเราจะลอยออกมา
มัน มันจะขึ้นเป็นสันชัดเจนมาก
อ๋อ
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า backlight
อืม back ก็คือหลัง
นะ
อ่า
นะเรายกตัวอย่างยากนิดนึงเพราะว่าถ้าเราปิดไฟมืดหมดเลยคุณจะไม่เห็นอะไรเลยนะ
อ่า เออใช่
เพราะเราต้องพูดอธิบายคุณไปด้วยเราต้องมีไฟเคลียร์อยู่ด้านหน้าแล้วเราต้องเอาไฟอันนี้มาสวนทางเถื่อนไปข้างหลังนะฮะมันก็จะลำบากนิดนึงแต่ยกตัวอย่างพอให้เห็นภาพว่าไฟดวงที่สามเป็นได้ทั้งไฮไลท์และเป็นได้ทั้ง
ครับ อ่า อืม ใช่ครับ อ่า อ่า
backlight แต่ไม่มี
ครับ
hair light นะครับ hair light
อ่าไม่มีใช่ไหมครับ
ว้าไฟ hair light ไม่มีนะครับ
เออ โอเคอ่ะเดี๋ยวมาดูภาพนะดูภาพมาการจัดไฟนะ
นะฮะ อ่ะดูซิดูซิเป็นยังไงครับนี่เวลาเขาจัดไฟก็อย่างนี้นะฮะนะ
อ่านี่คนนี้ มาคนนี้เป็นยังไงครับพี่พี่หลาม
ก็มีไฟ key โอ้นี่ไฟมีไฟหลายดวงนะฮะ
อ่า
ก็มีทั้งไฟ key ไฟ fill นะครับแล้วก็มี
อ่า
backlight ด้วยนะมีไฮไลท์อยู่ด้านบนเห็นไหมฮะ
อ่า อ่าฮะอ่า
ยิงขึ้นมาสูงๆจากด้านบนแล้วยิงย้อนกลับมาหาคนตัวที่ถ่าย
อ๋อไอตัวสูงสูงตัวเนี้ยเหรอ
นะ
อ่า
นะฮะนี่ตัวนี้นะฮะ
อ่าฮะ
นี่ใช้ได้นะอย่างเงี้ยคือไฟสามดวง
กล้องอ่ากล้องก็จะอยู่ตรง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 ข้างหน้าไป
ใช่ ใช่ครับ
ไอตัวข้างๆกล้องอ่ะไฟข้างๆกล้องนี่คือ key light ใช่ไหม
ใช่ครับคือซ้ายกับขวาเนี่ยจะเป็นตัวไหนเป็น
อ่า
key ตัวไหนเป็น fill เนี่ยเราดูอย่างนี้ไม่ออกหรอกเราต้องดูภาพที่ถ่ายออกมาแล้ว
อ๋ออืม
นะแต่สิ่งสำคัญคือขนาดของไฟ
อืม
ใหญ่กินพื้นที่นะไฟดวงเล็กเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมไฟดวงเล็กแข็ง
ใช่ อืม อืม
นะไฟดวงใหญ่ขึ้นใหญ่
มันจะนุ่มขึ้น
ผมจะพูดวิธีที่ทำให้ไฟดวงเล็กกลายเป็นไฟดวงใหญ่บางคนซื้อไฟมาดวงเท่านี้เองแล้วเราจะไปซื้อไฟดวงเท่าเท่าพี่หลามบอกว่าไฟควรจะใหญ่เท่าขนาดนี้เราจะไปซื้อไฟดวงใหญ่ขนาดนั้นได้ยังไง
เออ เออ ห้องห้องไม่พอใส่ด้วยอ่าทำไง
มาดูดวงนี้ครับ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังครับ
มาดูตรงนี้ครับเนี่ยอ่ะผมยกตัวนี้เข้ามาใกล้ๆก็ได้อ่ะอ่ะจะได้เห็นชัดๆนะครับอ่ะคุณผู้ชม
อืม
สังเกตไหมครับว่าไฟดวงนี้นะครับ
อืม
ขนาดของไฟจริงๆแค่นี้เองครับ
อืม
หน้าหลอดมันนะครับแค่นี้เองครับ
อืม
เท่าฝ่ามือผมเอง
ครับ
แต่เราสามารถเปลี่ยนไฟดวงเล็กให้เป็นไฟดวงใหญ่ได้ด้วยโคม soft
โคมเป็นโคมใช่ไหมครับ
จากไฟดวงเท่านี้พอใส่ตัวนี้เข้าไปกลายเป็นไฟดวงเท่านี้
อ๋อ
นี่ ไฟดวงเท่านี้ครับพอเปิดมาแล้วมันจะสว่างเป็นสี่เหลี่ยมก้อนเท่านี้เลย
ครับอืม
นี่แหละคือไฟที่สามารถสร้างความนุ่มและควบคุมพื้นที่ได้เยอะ
อ๋อก็คือมีโคมมาช่วย
อ่า
อืม
ที่เห็นในฉากเขียวอ่ะที่ผมนั่งพูดอยู่อ่ะแล้วผมจัดไฟนี่คือไฟดวงนี้สองดวง
อืม อืม อ๋ออย่างนี้สองดวงสอง
ส่องสี่สิบห้าองศาเข้าหากันฟ้าบเข้ามา
มมันจะไม่ได้แข็งมันจะนวลนวลสองอัน
มันนุ่มมาก มันนุ่มมากแต่ระยะมันจะใกล้มันจะไกลไม่ได้
อืม แปลว่าแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่พี่ถ่ายเนี่ยไฟเนี่ยอยู่แทบจะใกล้ๆพี่เลยสิ
โอ้โหอยู่ข้างๆโต๊ะเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เพราะอะไรถ้าคุณอยากให้ไฟดวงนี้ยิงได้ไกลนะเนื่องจากคุณคุณ
อืม
soft มันแล้วอ่ะคุณ diffuse มันแล้วอ่ะมันลดกำลังลงแล้วใช่ไหม
อืม อืม
คุณถ้าอยากยิงได้ไกลคุณต้องมีกำลังไฟที่มากกว่านี้
ก็คือตัวตัวตัวขึ้นอยู่กับหลอด
ดวงนี้ดวงดวงนี้สองร้อยวัตต์เอง
สองร้อยวัตต์อืมมันมีกี่ร้อยวัตต์มันมีกี่ร้อยวัตต์บ้างพี่
ซึ่งไม่พอ โอ้โหมันมีไปจนถึงห้าพันวัตต์ครับ
สอง ห้าพันวัตต์เลยอ๋อ
ฮะแปดพันวัตต์นี่เอาไปยิง outdoor ได้เลย
อ๋อแต่ใน
นะฮะยิงกัน
ในบ้านเราเนี่ยประมาณสองร้อยถึงพันประมาณ
ถ้าในสตูนะฮะถ้าคุณจัดอยู่ในบ้านขนาดพื้นที่ไม่ใหญ่มากนะครับ
อ่า อืม
ไฟที่คุณควรมีนะครับคือสองร้อยถึงสามร้อยวัตต์
สองร้อยสามร้อยวัตต์เนี่ยกำลังดี
อันเนี้ยถือว่าเล็กไปด้วยซ้ำ
อ๋ออยู่ในบ้านเนี่ย
ควรจะมีสักสามร้อยแล้วพอ
อืม
คุณอยากได้ไกลคุณถอดไอ้นี่ออก
อืม
คุณอยากได้ใกล้นุ่มคุณใส่นี่เข้าไปใส่
อ่า
soft box เข้าไป
อืม
มันได้ทุกอย่าง
แปลว่าถ้าอยู่ตามบ้านเนี่ยซื้อสักสามร้อยวัตต์ก็กำลังดีถูกไหม
ถ้าอยากมีไฟที่จัดได้หลากหลาย
ก็
ควรจะมีไฟอย่างน้อยๆสามร้อยวัตต์
สามร้อยวัตต์สามอันแล้วมันจะลดได้สามร้อยเหลือสองลดลดปริมาณความเข้ม
ครับ ปรับ dimmer ได้ลดความสว่างได้ยิ่งดีปรับโทนสีได้ยิ่งดีใหญ่เลย
อืม อ
อืาคุณสามารถปรับโทนอุณหภูมิของภาพได้
ม่อ่า ได้เนี่ยคือมีเยอะไว้ก่อนแล้วไปลดทีหลังอะมันก็จะง่ายขึ้นใช่ไหมครับผม
สุดๆครับ ใช่แล้วครับ นะฮะอ่ะวันนี้นะครับเราพูดเรื่องของการจัดไฟไปแล้ว
อืม
บางคนบอกว่าพี่ครับ แล้วถ้าไปถ่ายนอกสถานที่ล่ะ
อืม
อืมนะฮะ
เออทำไงดี
นอกสถานที่นี้คือตอนต่อไปครับ <laughs> ตอนต่อไปเราจะไปจัดแสงนอกสถานที่กัน
อืม อ่า
นะ นะครับสนุกสนานกันเลยล่ะนะครับอ่ะช่วงท้ายนี้ไปดูสกู๊ปพิเศษของรายการเราก่อนนะครับนั่นก็คือแค่คลิกชีวิตก็ง่าย
อืม
ปัจจุบันเทคโนโลยีเกิดขึ้นใหม่ได้ในทุกๆวัน ยิ่งเทคโนโลยีพัฒนาก้าวไกลไปมาก ความปลอดภัยของผู้บริโภคยิ่งเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะความปลอดภัยในการทำธุรกรรมต่างๆ ยิ่งต้องระมัดระวังมากขึ้น เนื่องจากที่ผ่านมาเหล่าแฮกเกอร์ได้ปล่อยมัลแวร์และแรนซัมแวร์กระจายไปทั่วโลก สร้างความเสียหายกระทบไปทั่วในภาคอุตสาหกรรมและองค์กรธุรกิจต่างๆ โดยเหตุนี้เองธนาคารทั่วโลกจึงให้ความสำคัญกับระบบรักษาความปลอดภัยในการทำธุรกรรมบนโลกดิจิทัลมากขึ้น โดยเทคโนโลยีการยืนยันตัวตน คือสิ่งที่จะช่วยยกระดับการให้บริการของธนาคารที่ให้ความมั่นใจ ความปลอดภัย และความสะดวกสบายให้กับผู้บริโภค โดยเชื่อว่าทุกคนคงคุ้นเคยกับเทคโนโลยีระบบสแกนลายนิ้วมือกันดีอยู่แล้ว แต่ยังมีเทคโนโลยีอื่นที่ช่วยในการทำธุรกรรมได้ดีไม่แพ้กัน ดังนี้ ระบบการจดจำใบหน้า Apple ค่ายยักษ์ใหญ่ของโลก ได้นำเทคโนโลยีการจดจำใบหน้าเข้ามาแทนที่การสแกนลายนิ้วมือ และในอนาคตข้างหน้านี้ สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ จะหันมาใช้ระบบจดจำใบหน้ากันแพร่หลายมากขึ้น ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อภาคผู้ให้บริการธนาคาร และแพลตฟอร์มการทำธุรกรรมบนสมาร์ทโฟนอย่างแน่นอน ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเหล่านี้จึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป แต่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินชีวิตของเรานั่นเอง ระบบการสแกนม่านตา หลักการทำงานของระบบการสแกนม่านตา จะอาศัยกล้องและแสงอินฟราเรดทำงานร่วมกัน โดยกล้องจะเก็บภาพจากแสงอินฟราเรดที่สะท้อนบนม่านตา เพื่อจดจำภาพม่านตาของผู้ใช้งานแต่ละคน ถึงแม้ว่าการสแกนม่านตาจะเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีไบโอเมตริกที่มีความปลอดภัยสูง เมื่อเทียบกับการสแกนลายนิ้วมือหรือการจดจำด้วยเสียง เพราะม่านตาจะมีลักษณะจำเพาะของบุคคลที่ต่างกันถึง สองร้อยหกสิบหก แบบ ขณะที่ลายนิ้วมือยังมีความต่างจำเพาะแค่ สี่สิบ แบบเท่านั้น แต่ถึงอย่างไรก็ตามที่ผ่านมา ได้มีแฮกเกอร์ออกมาประกาศว่า สามารถตบตาระบบสแกนม่านตาได้สำเร็จ โดยเป็นรูปถ่ายโหมดกลางคืน และวางคอนแทคเลนส์บนนั้นแล้วสแกน เทคโนโลยีนี้จึงยังเป็นที่ถกเถียงในวงกว้างอยู่มาก หากแฮกเกอร์สามารถทำได้แบบที่กล่าวมานั้น ระบบนี้จะยังปลอดภัยต่อหรือไม่ ระบบการจดจำด้วยเสียง เทคโนโลยีการยืนยันตัวตนด้วยเสียง หรือการจดจำเสียงของผู้ใช้งาน เป็นหนึ่งในเทคโนโลยีแบบไบโอเมตริก หรือการแยกแยะตัวตนผ่านคุณลักษณะจำเพาะของบุคคลนั้นๆ แต่เทคโนโลยีนี้ยังมีช่องโหว่ให้เห็นอยู่ เนื่องด้วยเสียงอาจยังไม่สามารถแยกแยะความต่างได้ชัดเจน เพราะในอดีตเคยมีการทดลองใช้งานด้วยการให้ฝาแฝดคู่หนึ่งโทรเข้าไปขอรับบริการ โดยให้ฝาแฝดคนที่ไม่ได้มีบัญชีธนาคารเป็นคนพูด ผลปรากฏว่าแฝดที่ไม่มีบัญชีธนาคารสามารถเข้ารหัสด้วยเสียงของตัวเขาเองแบบผ่านฉลุย แม้เจ้าตัวจะไม่ได้เป็นลูกค้าของธนาคารก็ตาม ทำให้มีการตั้งข้อสงสัยถึงความน่าเชื่อถือของการใช้ระบบยืนยันตัวตนด้วยการจำด้วยเสียง ระบบการระบุพิกัดเป็นเทคโนโลยีเพียงรูปแบบเดียวที่ไม่เข้าพวกเมื่อเปรียบเทียบกับเทคโนโลยีอื่นๆที่กล่าวมาทั้งหมด เนื่องจากไม่ได้จัดอยู่ในรูปแบบไบโอเมตริก ซึ่งไบโอเมตริกยังมีช่องโหว่และจุดบกพร่องบางประการให้เห็นอยู่ ดังนั้นระบบการระบุพิกัดจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการยืนยันตัวตนที่น่าจะให้ความปลอดภัยและความสบายใจแก่ผู้บริโภคได้ดีไม่แพ้กัน หรืออาจจะดีกว่าไบโอเมตริกบางรูปแบบด้วยซ้ำไป Geolocation อาศัยการทำงานด้วยการระบุพิกัดของผู้ใช้งานแบบออนไลน์และเรียลไทม์เพื่อใช้ยืนยันตัวตนและจดจำบุคคล ซึ่งให้ความแม่นยำสูงกว่าไบโอเมตริก โดยปัจจุบันสตาร์ทอัพจากฮ่องกงเป็นหนึ่งผู้ให้บริการที่ใช้ระบบนี้ และจริงจังกับการพัฒนาให้สมบูรณ์มากขึ้น ทั้งหมดที่นำเสนอคือระบบเทคโนโลยีการยืนยันตัวตนที่ใช้ในการทำธุรกรรม แต่ถึงอย่างไรก็ตามการทำธุรกรรมใดๆก็แล้วแต่ เราจะต้องมีสติรอบคอบ ไม่ยึดติดกับเทคโนโลยีมากเกินไป ไม่เช่นนั้นเราจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการ Creator เป็นได้ง่ายจัง
Creator เป็นได้ง่ายจัง
เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ส่งข้อความมาบอกเราสักนิดหนึ่งนะครับ ว่าคุณอยากจะแนะนำอะไรรายการเราบ้างนะครับ รายการนี้ผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวี กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ หรือจะเข้าไปดูที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี มีคลิปย้อนหลังให้ดูด้วยนะครับ หรือจะไปที่ Facebook Page เพื่อพูดคุยสอบถามได้หมดเลยครับ Facebook Page ETV Channel นะครับ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
รายการ Creator เป็นได้ง่ายจังในตอนต่อไปตอนที่ สิบสี่ ครับหลังจากที่เราจัดแสงธรรมชาติภายในบ้าน จัดแสงแบบเซตไฟภายในบ้าน หรือภายในที่ร่มมาแล้ว ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องของการจัดแสง outdoor ครับโอ้ออกไปถ่ายนอกสถานที่เนี่ยต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างที่จะบังคับทิศทางแสง ซึ่งเป็นแสงธรรมชาติ และมีแสงที่เราประดิษฐ์เพิ่มขึ้นไปด้วย จะทำอย่างไรต้องไปดู วันนี้จะมาถึงตอนที่เราจะพูดเรื่องของการจัดแสง
อืม
outdoor
โอ้โห อันนี้
บางคนบอกพี่ครับออกไปนี่ครับ
แสงเพียบ
คุณพี่พระอาทิตย์เนี่ยดวงเบ้อเร่อเลยเราจะไปจัดอะไรเขาได้ เราสั่งให้เขาพี่ไปทางนี้นิดนึงได้ไหมไม่ได้
อ่าใช่
ลายเซ็นชื่ออิเล็กทรอนิกส์คือการระบุตัวตนของเจ้าของลายเซ็นที่แสดงถึงการยินยอมและการรับรู้ข้อความบนเอกสารนั้นๆ ซึ่งสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ได้กำหนดไว้ในกฎหมายธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ว่าเป็นการสร้างชุดข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะในรูปแบบตัวเลข อักษร เสียง หรือสัญลักษณ์อื่นใด